อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตอนที่ 2 สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในวันนี้เราจะมาเรียนกันต่อเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ ยังเหลืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรบ้างที่เพื่อนๆควรจะรู้จัก เราไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ก็คือลำโพงครับ ลำโพงมีหน้าที่ในการเปลี่ยนสัญญาณเสียงในรูปของพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานเสียงที่หูเราสามารถรับรู้ได้ โดยโครงสร้างของลำโพงทั่วไปมีส่วนประกอบคือ 1. แม่เหล็ก 2. ขดลวดเสียง 3. แผ่นไดอะแฟรม เรามาดูต่อกันที่อุปกรณ์ที่เรียกว่าแผงทดลองวงจรนะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นพื้นที่ทดลองที่มีไว้เสียบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น เพื่อตรวจสอบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นใช้งานได้หรือไม่ครับ เพื่อนๆครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นต่อไปเป็นส่วนสำคัญในวงจรไฟฟ้าเลยนะครับ นั่นก็คือวงจรแผ่นพิมพ์ครับ วงจรแผ่นพิมพ์ หรือแผ่นปริ้นเป็นแผ่นพลาสติกที่ผิวด้านหนึ่งถูกเคลือบด้วยแผ่นทองแดงบาง เพื่อใช้ในการสร้างลายพิมพ์วงจรไฟฟ้า ซึ่งลายพิมพ์วงจรบนทองแดงนั้น จะทำให้เกิดวงจรไฟฟ้าขึ้นมา จากนั้นเราจะใช้วงจรแผ่นพิมพ์นี้เป็นตัวนำในการเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าด้วยกัน เกิดเป็นวงจรต่างๆตามต้องการครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ เราไปดูต่อกันที่หม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นขดลวดทองแดง อาบน้ำยาที่พันอยู่บนแกนตั้งแต่2ชุดขึ้นไป หม้อแปลงไฟฟ้าจะทำหน้าที่เปลี่ยนค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า โดยผ่านแรงดันไฟฟ้าจากขดลวดชุดหนึ่งไปยังอีกชุดหนึ่ง โดยการเหนี่ยวนำทางเส้นแรงแม่เหล็กไฟฟ้าครับ หม้อแปลงไฟฟ้าแบ่งออกเป็น2ชนิด คือ หม้อแปลงลงและหม้อแปลงขึ้น โดยหม้อแปลงลงเป็นหม้อแปลงที่ใช้สำหรับเปลี่ยนค่าความต่างศักย์ไฟฟ้ากระแสสลับให้ต่ำลง โดยที่ขดลวดทุติยภูมิมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าต่ำกว่าขดลวดปฐมภูมิ และเนื่องจากแรงเคลื่อนไฟฟ้าในขดลวดสัมพันธ์กับจำนวนรอบของขดลวด ดังนั้นหม้อแปลงจึงมีจำนวนรอบของขดลวดทุติยภูมิน้อยกว่าจำนวนรอบของขดลวดปฐมภูมิ ส่วนหม้อแปลงขึ้นเป็นหม้อแปลงที่ใช้สำหรับเปลี่ยนค่าความต่างศักย์ไฟฟ้ากระแสสลับให้สูงขึ้น โดยที่ขดลวดทุติยภูมิมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงกว่าขดลวดปฐมภูมิ และเนื่องจากแรงเคลื่อนไฟฟ้าในขดลวดสัมพันธ์กับจำนวนรอบของขดลวด ดังนั้นหม้อแปลงขึ้นจึงมีจำนวนรอบของขดลวดทุติยภูมิมากกว่าจำนวนรอบของขดลวดปฐมภูมิ เพื่อนครับ เรามาต่อกันที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ช่างไฟฟ้านิยมใช้กัน นั่นก็คือ หัวแร้ง ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อน เพื่อใช้ในการเชื่อมหรือถอดอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยในการเชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะใช้ตะกั่วเป็นตัวเชื่อม ซึ่งเรียกว่าการบัดกรี เอาล่ะครับ เราไปต่อกันที่วงจรรวม หรือที่นิยมเรียกกันว่า IC เป็นอุปกรณ์รวมการทำงานของทรานซิสเตอร์ ไดโอด รีซิสเตอร์ และอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำอื่นๆ เข้ารวมเป็นชิ้นเดียวกัน และมีขาออกมาภายนอก IC มีหลายชนิด แล้วแต่หน้าที่การทำงานนะครับเพื่อนๆ โดย IC จะเป็นที่รวมวงจรที่ซับซ้อนเข้ามาเป็นวงจรเดียวกัน และวงจรนั้นๆ ก็จะถูกทำให้มีขนาดเล็กลง ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดที่มี IC เป็นส่วนประกอบ มีขนาดเล็กและเบาลงมาก เมื่อต่อ IC วงจรในเครื่องจะถูกแบ่งเป็นสัดส่วน มีหน้าที่หลักเฉพาะ ทำให้การประกอบวงจรทั้งหมดทำได้ง่าย จึงทำให้จุดต่อน้อยลง จุดบัดกรีน้อยลง และจุดเสียที่จะเกิดก็มีอัตราน้อยลงด้วยครับ เอาล่ะครับ มาถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดสุดท้ายกันแล้วนั่นก็คือแบตเตอรี่ครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงนะครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่เป็นเซลล์ไฟฟ้าประเภทที่เมื่อใช้พลังงานหมดแล้ว ไม่สามารถนำมาประจุไฟเข้าไปใหม่ได้อีก การสร้างแบตเตอรี่สามารถทำได้โดยการนำแผ่นทองแดงและแผ่นสังกะสี จุ่มลงในน้ำยาอิเล็กโทรไลต์ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีครับ เพื่อนๆครับ ก่อนจะจากกันเรามาช่วยกันสรุปเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประกอบด้วย 1. ลำโพง มีหน้าที่ในการเปลี่ยนสัญญาณเสียงในรูปของพลังงานไฟฟ้า ให้เป็นพลังงานเสียง 2. แผงทดลองวงจร เป็นพื้นที่ทดลองที่มีไว้เสียบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น เพื่อดูว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั้นใช้งานได้หรือไม่ 3. วงจรแผ่นพิมพ์ หรือแผ่นปริ้น เป็นแผ่นพลาสติกที่ผิวด้านหนึ่งถูกเคลือบด้วยแผ่นทองแดงบาง เพื่อใช้ในการสร้างลายพิมพ์วงจรไฟฟ้า 4. หม้อแปลงไฟฟ้า ทำหน้าที่เปลี่ยนค่าความต่างศักย์ไฟฟ้า โดยผ่านแรงดันไฟฟ้าจากขดลวดชุดหนึ่งไปยังอีกชุดหนึ่ง โดยการเหนี่ยวนำทางเส้นแรงแม่เหล็กไฟฟ้า 5. หัวแร้ง เป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนแรงดันไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อน เพื่อใช้ในการเชื่อมหรือถอดอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเรียกว่าการบัดกรี 6. วงจรรวม หรือนิยมเรียกกันว่า IC เป็นอุปกรณ์รวมการทำงานของทรานซิสเตอร์ ไดโอด รีซิสเตอร์ และอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำอื่นๆ เข้ารวมเป็นชิ้นเดียวกัน 7. แบตเตอรี่ เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง เป็นเซลล์ไฟฟ้าประเภทที่เมื่อใช้พลังงานหมดแล้ว ไม่สามารถนำมาประจุไฟเข้าไปใหม่ได้อีก เพื่อนๆครับ วันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ